อย่าลืมกดติดตาม Auto Review Hub แหล่งรวมรีวิวรถยนต์ที่ครบถ้วน และทันสมัยที่สุดวันนี้เราจะพามาชมรายละเอียดของ Wrangler Jeep สี่ เอ็กซ์ สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถออฟโรดในตำนานที่กลับมาพร้อมการออกแบบใหม่ เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และสมรรถนะที่เหนือชั้นกว่าเดิมสำหรับใครที่หลงใหลการผจญภัย และชอบความท้าทาย Wrangler รุ่นใหม่นี้ตอบโจทย์อย่างแท้จริง ภายนอกของ Wrangler Jeep สี่ เอ็กซ์ สี่ สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์การออกแบบทรงเหลี่ยมที่แข็งแกร่งมา พร้อมกระจังหน้าเจ็ดช่องอันเป็นเอกลักษณ์เพิ่มความดุดันด้วยไฟหน้าเลดทรงกลมกันชนดีไซน์ใหม่ และการยกความสูงใต้ท้องรถที่มากขึ้น พร้อมแผ่นกันกระแทกที่ทนทานทำให้พร้อมลุยทุกสภาพเส้นทางประตูและหลังคาที่สามารถถอดออกได้ยังคงไว้ซึ่งสไตล์อิสระแบบเปิดโล่งที่แฟนจีชื่นชอบล้อดีไซน์ใหม่ และยางขนาดใหญ่ ทำให้ดูสปอร์ตและบึกบึนมากขึ้น ขณะเดียวกันยังมีการปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์เพื่อช่วยเรื่องความประหยัดโดยไม่เสียความแกร่งดั้งเดิม ในด้านขุมพลัง Wrangler สองพันยี่สิบหก มาพร้อมทางเลือกที่หลากหลายทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์สี่สูบเครื่องยนต์ วี หก ที่ทรงพลัง และรุ่น Plug-in Hybrid ที่เน้นทั้งแรงบิดสำหรับการลุยทางวิบาก และความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในเมืองระบบเกียร์มีทั้งอัตโนมัติ แปด สปีดที่พัฒนาใหม่ และเกียร์ธรรมดา หก สปีดสำหรับคนที่ชอบควบคุมเต็มที่ระบบกันสะเทือนปรับปรุงใหม่ ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นทั้งทางเรียบและทางทุรกันดารขณะที่ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก็มาพร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบสำหรับทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสาร Wrangler Jeep สี่ เอ็กซ์ สี่ สองพันยี่สิบหก ผสมผสานความแข็งแกร่ง เข้ากับความหรูหราทันสมัยวัสดุถูกเลือก ให้ทนทานแต่ยังคงพรีเมียมพื้นที่ภายในกว้างขึ้น พร้อมเบาะนั่งที่สบายแผงคอนโซลมาพร้อมระบบ Uconnect รุ่นล่าสุด หน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ รองรับสมาร์ทโฟน ระบบนำทางและสั่งงานด้วยเสียงมาพร้อมหน้าปัดดิจิทัล ที่แสดงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์รวมถึงค่าต่างๆของการขับออฟโรดฟีเจอร์เสริมความสะดวกสบาย ก็มีครบเช่น เบาะทำความร้อนระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซน และเครื่องเสียงพรีเมียม ระบบความปลอดภัยก็ถูกยกระดับเต็มขั้นมีทั้ง Adaptive Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลนจุดอับสายตาระบบเบรก อัตโนมัติ และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาโครงสร้างตัวถังเสริมความแข็งแรง เพื่อการปกป้องที่ดียิ่งขึ้น ขณะเดียวกันระบบควบคุมเสถียรภาพ และการกระจายแรงบิดก็ช่วยให้ขับขี่มั่นใจในทุกเส้นทาง อีกหนึ่งความโดดเด่นคือความสามารถในการปรับแต่ง Wrangler Jeep สองพันยี่สิบหก เปิดโอกาส ให้ผู้ใช้เลือกได้ตามสไตล์ทั้งรุ่นเน้นใช้งานในเมืองรุ่นสายลุยท่องเที่ยวหรือรุ่นออฟโรดสมบุกสมบัน พร้อมอุปกรณ์เสริมหลากหลายเช่นไฟส่องสว่างเสริมแร็กหลังคาและอุปกรณ์ลากจูง สรุปแล้ว Wrangler Jeep สี่ เอ็กซ์ สี่ สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์ แต่เป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพพลัง และการผจญภัย ที่แท้จริง เป็นการผสมผสาน ดี เอ็น เอ ความเป็น Jeep เข้ากับนวัตกรรมสมัยใหม่ ทำให้ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของคนที่ชอบออกไปค้นหาความท้าทายนอกเส้นทาง อย่าลืมกดติดตาม AutoReviewHub เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์ใหม่ล่าสุด การเปรียบเทียบ และอัปเดตวงการยานยนต์ได้ก่อน